เปิดมาช่องนี้ กดมาช่วงนี้ เรามีสิ่งดีๆมากมาย เราจะพากันไป ไม่ว่าไกลหรือไกล นำพาสาระดีๆมาให้เธอ ใน รายการ รักเกษตร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาเจออีกแล้วนะครับในรายการ
รักเกษตร
หันษาที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับเกษตรนั่นเองนะครับในวันนี้เราก็ได้อยู่ที่
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนหมู่บ้านปัทวีค่ะ
เขาบอกว่าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนหมู่บ้านปัทวีเนี่ยเขาบอกว่ามีการทำปุ๋ยชีวภาพการทำเกษตรอินทรีย์แต่วันนี้เราจะพามาดูการทำน้ำกรด
น้ำกรด น่ากลัวอันตรายไหมคะ
ไม่อันตราย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะสิอาจจะเป็นแบบที่ลงในข่าวหรือเปล่าแต่เราต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญก่อน
มีใครมาสาดมาอะไรอย่างนี้ไหม ใช่ต้องไปหาผู้รู้กันนะคะ
ก็เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปหาผู้รู้
ค่ะ
กันแล้วเราจะดูว่าการทำน้ำกรดที่เขาบอกเนี่ย เขาทำน้ำกรดอย่างไรแล้วน้ำกรดเนี่ยเอาไปทำอะไร
ใช่แล้ว
ไปเราติดตามชมในรายการรักเกษตรกันดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ จะให้ ไปค่ะ นี่เจอแล้
เจอแล
วสวัสดีค่ะ
้วสวัสดีครับได้ข่าวว่าหมู่บ้านนี้มีการรวมกลุ่มการทำเกษตรอินทรีย์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีการทำเขาเรียกน้ำกรด
น้ำกรดนะคะ
น้ำกรดอุ้ย
ค่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอุทาน
จะอันตราย ใช่
ตกใจพอพูดถึงน้ำกรดนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่น้ำกรดอันนี้มีประโยชน์นะคะแล้วก็น้ำกรดอันนี้เราเอาไว้ทาหน้าด้วยนะคะ
ทาหน้าได้ด้วยเหรอคะ เหรอคะ
เอาแล้วสิเอาแล้วสิคือทาหน้าอะไร
เอ๊ะ
ผมคนแล้วที่ไม่เอามาทาหน้า
ใช่ค่ะ กลัวเหมือนกันค่ะไม่กล้า
ครับผมแล้วผมอยากจะรู้สิว่าการทำน้ำกรด
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณสมหมายนะคะเขาจะสาธิตวิธีการทำน้ำกรดอันนี้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้ววิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวคุณสมหมายเขาจะ
ทาหน้า
แสดงให้ดูนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณสมัยครับแหม ที่เขาบอกว่าเอาไว้ทาหน้าเนี่ยมันคือน้ำกรดอะไรครับ
น้ำกรดชีวภาพค่ะ
น้ำกรดชีวภาพ
ค่ะ
น้ำกรดชีวภาพเนี่ยนะคะมันจะมีประโยชน์มากเลยค่ะในการ อย่างน้อยก็ยังถูกกว่าในท้องตลาดที่เขาใช้น้ำกรดทั่วไปนะคะเพราะน้ำกรดทั่วไปเนี่ยมันจะเวลาเราไปทาใส่ใน อย่างเขาทำยางก้อนนะคะเขาจะต้องเอาน้ำกรดเข้าไปเพื่อที่จะให้ยางมันเป็นก้อนนะคะแต่น้ำกรดชีวภาพเนี่ยมันจะใส่แทนกันได้แล้วก็ต้นทุนก็จะประหยัดกว่าแล้วก็ประโยชน์ก็คือทำให้ยางมันแข็งตัวและที่ว่าทาหน้าเนี่ยคือเราก็เอาไว้ทาหน้ายางเวลาเรากรีดแล้วเนี่ยทาหน้ายางมันรักษาหน้ายางแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันตกลงไปในพื้นหรืออะไรน้ำตกชีวภาพเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวเลย นะคะประโยชน์ของมันก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ข้อสำคัญเลยนะคะทำง่าย คือหาวัสดุจากในพื้นบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะมีอะไรก็ได้ถ้ายิ่งรสเปรี้ยว มันจะก่อตัวเร็วแล้วก็ใช้วันไม่เยอะแล้วก็มันจะเป็นกรดซึ่งอย่างสับปะรด แล้วก็อะไรนะที่
มะไฟก็ได้มะเฟือง
มะไฟ
ไฟมะเฟือง
ค่ะสับปะรด
มะเฟือง
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะ
ค่ะ ดีไหมคะ
มันเปรี้ยวรสเปรี้ยวกับ
อ๋อ
ดีไหมคะ
ผลไม้ที่มีสีเหลือง
อ๋อแหม
ค่ะ
ค่ะ
นึกว่ามันใช้ได้หมด
<laughs> เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าต้นทุนถูกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วต่อฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นชาวสวนเราก็จะปลูกพวกนี้อยู่รอบบ้านอยู่แล้ว
ครับแล้วมันมีการวิธีการทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะเนี่ยค่ะ
อันนี้เราไม่มีสับปะรดเราจะใช้เป็นกล้วยกับมะละกอแทนค่ะ
ครับ ใช้แทนได้กันได้
ได้ค่ะเพราะมันเป็นสีเหลืองค่ะค่ะ
เป็นสีเหลือง อ๋อ
มันก็
อะไรสีเหลืองใช้ได้หมด
ค่ะเป็นผลไม้สีเหลืองค่ะ
ใช่
ค่ะ
ถ้า ส่วนผสมก็คือใช้ผลไม้3 กิโลค่ะแล้วก็หัวเชื้อ คือพบ2ค่ะเอากากน้ำตาล1 ลิตรค่ะ
อันนี้คือพอดอสองนะฮะ
ค่ะพบ2
เราผสมกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่กล้วยนี่เราต้องหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นก่อนเพื่อให้มัน เขาเรียกอะไรมันย่อย
มันย่อยสลายง่ายขึ้น
ค่ะย่อยสลายง่ายขึ้นใช้เวลาไม่มากนะช่วงที่เราจะหมักก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็หมักแล้วเราก็เอาไปใส่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะไปหยอด
เห็นว่าใช้หัวเชื้อปุ๋ยหมักชีวภาพ
ค่ะหัวเชื้อปุ๋ยหมักชีวภาพ
อันนี้คือเราหมักไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะหมักไว้แล้วค่ะ
แล้วเราใช้ กากน้ำตาลเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
กากน้ำตาลก็กากน้ำตาล1 ลิตรค่ะ
กากน้ำตาล1 ลิตร
ค่ะ ต่อไอ้ส่วนผสมอันนี้3สมมติว่าผลไม้3 กิโล
ครับ
ค่ะกากน้ำตาล1 ลิตรพบ2นี่1ซอง
ครับทิ้งไว้
ค่ะแล้วก็นะ ค่ะกวนพอหั่นใส่แล้วก็กวนให้
เอาน้ำใส่ให้เต็ม
ค่ะเอาน้ำใส่ค่ะผสมกันแล้วก็กวน
แล้วก็ ครับผม
สมมุติเราใส่หมดกวนแล้วปิดไว้แล้วก็
แล้วปิดฝา
อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เปิดฝาแล้วก็กวน
อืม
คือถ้าเรากวนบ่อยให้มันย่อยสลายไวๆอะค่ะช่วย
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เราก็จะได้ใช้ไว
คือ ขั้นตอนมีแค่นี้
ค่ะ
ไม่ยากเหมือนกับทำปุ๋ยชีวภาพทั่วไป
ค่ะไม่ยาก ค่ะค่ะเหมือนกัน
แต่สรรพคุณเขาสามารถมาทำ
ค่ะเป็น
หยอดเป็นน้ำกรด
ค่ะ
ใช้แทนน้ำกรดหยอด
ใช่ใช่
ค่ะ
เป็นทำเป็นยางก้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมว่าน้ำกรดที่เขาใช้ได้เนี่ยที่เขาหมักไว้เนี่ยเขาจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมที่
สวนยาง
สวนยาง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขา เอาไปหยอดใช้ได้จริงไหมเพราะว่าผมเองผมก็นะก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าใช้แทนน้ำกรดได้จริงหรือเปล่าจริงไหมฮะ
ใช
เพราะว่าเนี่ยแหละ
่
เสร็จแล้วเราจะพาไปดูที่สวน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพี่อาร์ตรับ
อันนี้ก็คือการทำเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้คือทิ้งไว้ประมาณ
เดือนครึ่งค่ะเดือนเศษ
เดือนเสร็จ
แล้วเราก็เตรียมเอาไปทาหน้ากันได้แล้วใช่ไหมคะ
ๆ <laughs> ทานหน้ายางนะ
ทาหน้ายางไอ้ที่ทาคือทาหน้ายาง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะที่เราจะพร้อมที่จะไปใส่ถั่วยาง
ถ้วยยาง
ค่ะถั่วยาง
เดี๋ยวเราไปติดตามชมในสวนยางครับว่าเขาจะ มีวิธีการหยอดยังไงแล้วก็ คุณภาพของน้ำกรดชีวภาพเนี่ย
ชีวภาพค่ะ
มันจะมีคุณภาพมากน้อยเพียงใดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปดีกว่านะ
ค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหยอดน้ำกรดกันครับที่สวนยาง อันนี้เราขึ้นรถก่อนนะ
มาเลย
ก็ช่วงนี้ก็ แรลลี่นิดนึงกำลังจะเข้าป่ายางซึ่งรถทางทีมงานของ CTV ไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่า ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากรถ ของพี่ๆที่นี่เขาเป็นชุมชนที่น่ารักมากครับแล้วก็ สุดยอดจริงครับ เอาน้ำ
น้ำกรดชีวภาพ
กรดชีวภาพเนี่ย
ค่ะ
เอามาหยอดอันนี้คือหลังจากการ
ค่ะ กรีดไปแล้วค่ะ
กรีดยางตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ค่ะเมื่อเช้านี้แต่ยังไม่ได้หยอด
ยังไม่ได้หยอด
ค่ะ
พอเราหยอดไปเขาจะแข็งเลยฮะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวลองดูดิฮะ อันนี้คือเขายังอันนี้ยังไม่ได้หยอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะยังไม่ได้หยอดค่ะยังเป็นน้ำยา
อันนี้คือหยอด
ค่ะหยอด แล้วเราก็กวน
หยอดกับน้ำเหมือนกับน้ำกรดทั่วไป
ค่ะเหมือนน้ำกรดทั่วไปเนี่ยค่ะ แล้วไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็จะแข็ง
แข็งตัว
ค่ะ หรือว่าที่มันเป็นแผลที่ว่าแผลที่เรากินแก่นหรือหน้าเน่าเงี้ย
ครับ
เวลาที่เราตัดหน้าฝนอะไรเงี้ยเราก็จะบีบบีบบีบน้ำกรดเนี่ยเข้าให้มันโดน
ครับ
หน้ายางเนี่ยมันจะไม่มีอันตรายมันจะเป็นปุ๋ยแล้วมันก็จะรัดเนื้อค่ะ ค่ะที่ว่าทาหน้ายางเนี่ย
อ๋อที่บอกว่าทาหน้า
ค่ะ ค่ะทาหน้าเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่คือการทาหน้ายาง
ค่ะ
แหมนึกว่าทาหน้า
บีบไปค่ะ
นึกว่าทาหน้าผม
<laughs> ค่ะ
อันนี้เขาจะเริ่มแข็ง
ค่ะเนี่ยจะแข็งละ
เริ่มแข็งตัว
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ลอกมาได้ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็แกะได้
ค่ะก็แกะได้
แล้วไอ้น้ำกรดที่มันหยดลงพื้นนี่ก็เป็นปุ๋ย
มันก็เป็นปุ๋ยค่ะเป็นปุ๋ย ถ้าเป็นน้ำกรดอย่างที่เราซื้อเป็นน้ำกรดส้มน้ำกรดเขาเรียกอะไรฟอร์มานิกอะไรพวกเนี้ย
ครับครับครับ
มันโดนลวดโดนอะไรมันยังพุกแล้วมันก็มีผลต่อกระทบแบบหน้ายางมันอาจจะ
อืม
ระเหยขึ้นมาให้หน้ายางแห้งอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่อย่างนี้เรามาโดนต้นยางโดนรากไม่เป็นไรมันก็เป็นปุ๋ย
ไม่เป็นไร
ค่ะ
โอ้โหที่นี่ใช้กันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว
ค่ะค่ะ
ลดต้นทุนอีกต่างหาก
ค่ะลดต้นทุน
นี่แหละครับคือภูมิปัญญาของ คนไทยหรือพี่น้อง ชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวจันทบุรีของเราเนี่ยนะครับสามารถคิดค้นตรงนี้ได้ขึ้นมา
ค่ะ
ลดต้นทุนการผลิต และอีกอย่างว่า ยางราคาแพงอีกต่างหาก
ค่ะ
โอ้โหต้นทุนน้อยได้เต็มเต็มนี้ก็ได้เต็มเต็ม <laughs> นี่พอเลยเราหยอดเสร็จเรียบร้อยประมาณสัก5
ประมาณนั้น ค่ะ
นาที
5 นาที 10 นาที
นี่เราก็แงะได้แล้ว
ค่ะ ค่ะก็เขาก็จะแข็งแล้วค่ะ
เอาแข็งเราก็ไม้จับแงะ
ค่ะ
จับมาอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะเอาขึ้นมางี้เอาใช้กระเด็นแต่ที่เหลือนี่ก็คือน้ำเลี้ยงเขา
อ๋อ น้ำเลี้ยง
จ้ะ เราก็เทปุ๊บมันก็เป็นปุ๋ยอยู่ในโคนนี่ ค่ะแต่น้ำกรดพันนั้นเราต้องสาดไปไกลๆเพราะบางทีมันเป็นอันตรายต่อรากยางแต่ไอเราใช้น้ำกรดชีวภาพมันไม่เป็นอันตรายเป็นปุ๋ย
อ๋อ เป็นปุ๋ย
ค่ะ
เทได้เลย
ค่ะเทได้เลย
ขั้นตอนมีแค่นี้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
ใช้ได้ผล 100% สนใจติดต่อหมู่บ้านปัทวีได้ครับ
การทำขี้ยางค่ะ ค่ะหมู่2
หมู่2
ค่ะ
โทร1900ป่ะ 1900 1905ประมาณนั้นใช่ไหมไม่ใช่ เล่นเองยิงเองเลย พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแป๊บหนึ่งนะครับ
น้องจะไปไหนอ่ะ
ผมจะไปซื้อน้ำกรด
โอ้ยไม่ต้องที่หมู่บ้านเรามีน้ำกรดชีวภาพ
ใช้เอง
ใช้เอง
คือของดีที่ไหนนะครับ
ปัทวี
เอาปัตวีเขามีของดี ขีดยาโดยใช้น้ำกรดชีวภาพ <laughs>
เปิดมาช่องนี้ กดมาช่วงนี้ เรามีสิ่งดีๆมากมาย เราจะพากันไป ไม่ว่าไกลหรือไกล นำพาสาระดีๆมาให้เธอ ใน รายการ รักเกษตร